เอ่อก็ก่อนอื่นก็สวัสดีนะครับผู้ติดตามทุกท่านก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาสอนนะครับวิธีการไม่ใช่มาสอนนะมาแลกเปลี่ยนกันดีกว่านะแลกเปลี่ยนการใช้ Canva นะครับ Canva ในการสร้างแบบเก็บข้อมูลนะครับหลายท่านตอนนี้ยังใช้ยังใช้ Google Form นะครับในการเก็บข้อมูล แต่ Google Form ที่ใช้ในการเก็บข้อมูลเนี่ยก็ก็เสียมันก็มีนะก็คือหนึ่งก็คือคนที่กรอกเนี่ยกรอกเสร็จแล้วส่งเนี่ยก็ไม่ทราบว่าสิ่งที่ตัวเองส่งนี่ถึงไม่ถึงบางทีก็ต้องโทรไปถามคนที่ออกแบบว่าถึงยังแบบ แล้วบางครั้งในในโรงเรียนเดียวกันนะครับกรอกแบบรายงาน คนหนึ่งกรอกแล้วอีกคนหนึ่งกรอกเข้าไปอีก ทีนี้ข้อมูลโรงเดียวกันเป็นสอง record ก็ไม่ทราบว่าจะเอาไหนกันแน่นะอันนี้และอีกส่วนหนึ่งก็คือการสรุปรายงานที่ทำเป็นกราฟหรือแผ่นปุ่มแท่งเนี่ยนะครับมันก็จะต้องเป็นแอดมินหรือว่าเจ้าของ Google Form เท่านั้นจึงจะเข้าไปดูได้ในส่วนนี้นะทีนี้ในของ Canva เนี่ยนะครับมันสามารถทำได้นะครับแบบเก็บข้อมูลแบบสำรวจแบบอะไรพวกนี้ทำได้ข้อสอบทำได้นะครับแต่ว่าตอนนี้มันเมื่อก่อน Canva เนี่ยทำได้เฉพาะ front end คือหน้ากากมันอย่างเดียวแต่ว่าสิ่งที่เอาไปเก็บก็คือใช้ Google Sheet นะครับอันนั้นเป็นยุคเก่าแต่ตอนนี้ Canva ตัวใหม่ได้ปรับปรุงและอัปเดตมาเมื่อไม่นานนี้เองนะครับคือสามารถมี Canva Sheet หรือว่าตัว Database อยู่ในตัวเองนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการนะครับถ้าเราเข้ามา Canva นะครับอันนี้ของผมเนี่ยก็ใช้ Canva for Education ของเรียนนะครับหมายความว่าครูในโรงเรียนเนี่ยที่มีเมลอยู่ภายใต้โดเมนของเรียนทั้งหมดนะครับก็จะสามารถนะครับใช้ Canva ตัว for Education ก็คือไม่มีไม่มีวงกตปิดตรงนี้นะมันก็จะใช้ได้โอเคนะครับแล้วก็มีในส่วนของการจัดการชั้นเรียนเนี่ยการบริหารชั้นเรียนอะไรพวกนี้มันมี option มาให้นะครับเดี๋ยววันหลังค่อยสอนนะครับในส่วนนี้มาดู Canva นะครับ Canva อ่ะถ้าเราเข้ามามันจะมีส่วนของ Canva AI นะครับเสร็จแล้วตรงนี้มันจะมี coding นะครับ coding นี้ผมก็เตรียม prompt นะครับเตรียม prompt ก็คือคำสั่งที่จะใช้นะครับเดี๋ยวผมจะจะทำให้ดูทั้งทั้งเอ่อเอาทีละแบบดีกว่านะเดี๋ยวไม่นั้นจะกินเวลานานเอาเป็นแบบข้อมูลภายในก่อนนะครับแบบเก็บประวัติข้อมูลภายในก็คือหมายความว่าใช้ Canva Sheet ในการเก็บข้อมูลนะครับก็คือเก็บในตัวมันเองนะครับอันนี้ก็เป็นแบบเก็บข้อมูลสมมติว่าผมจะเก็บประวัติข้อมูลประวัติผู้เกษียณนะครับ อันนี้ก็ข้อมูลคร่าวๆนะครับ มีแดชบอร์ดในการแสดงจำนวนผู้ตอบไปแล้วกี่คนยังไม่ตอบกี่คนก็คือเรามีเรามีรายชื่ออยู่ เช่นรายชื่อคนเกษียณ รายชื่อโรงเรียน หรือรายชื่ออะไรสักอย่างที่เป็นสารตั้งต้นอยู่ เรากลุ่มเป้าหมายอยู่ เราต้องการสอบถามคนเหล่านี้ เมื่อคนเหล่านี้ตอบแล้วนะครับ ให้ทำการย้ายจากคอลัมน์ซ้ายไปขวา อันนี้ผมเขียนพร้อมไว้นะครับ แล้วก็สรุปโดยแยกตามเพศตามกลุ่มโรงเรียนนะครับ เสร็จแล้วก็สร้างแบบเก็บเนี่ยข้อมูลเบื้องต้นอะไรมีอะไรบ้างเนี่ยก็มาประมาณประมาณนี้นะครับ แล้วก็ drop down ก็คือข้อมูลเนี่ยนะครับ อันคนไหนที่เลือกมาแล้วนะครับ คือรายชื่อรายชื่อที่มาปรากฏเนี่ยนะครับ อันไหนที่เลือกไปแล้ว มันก็จะหายไปนะครับ อันไหนยังไม่ไม่เลือกมันก็ยังอยู่นะครับ อ่ะนี่ง่ายๆ เดี๋ยวผมจะให้พร้อมไว้ใต้คลิปนะ เดี๋ยวเอา copy เลยนะครับ copy เลย copy นะครับ เสร็จแล้วก็คัดลอกทั้งหมดนะคัดลอกทั้งหมดเอาไปวางใน Canva อย่าลืมนะครับ เข้าหน้าหลัก Canva AI เสร็จแล้วก็เลือกที่ coding นะครับ coding เสร็จแล้วก็วางนะครับ วางพร้อมกับเราเมื่อกี้ แล้วก็สั่งให้มันทำงานนะครับ อันนี้ลองแบบแบบแรกนะครับ เก็บข้อมูลภายในนะครับ ทีนี้อีกแบบหนึ่งเป็นเก็บข้อมูลภายนอกนะครับในช่วงนี้นะครับสังเกตมันจะเอาเอาเอาพร้อมที่เราสั่งเนี่ยมาเขียนโค้ดให้เรา อันนี้เราก็นั่งเฝ้าไปอย่างเดียวนะแต่ผมจะคุยพลางๆที่เก็บข้อมูลภายนอกเนี่ยสมมติว่าเรามีมีมีชีตอยู่ มีฐานข้อมูลอยู่ ซึ่งเป็นข้อมูลนักเรียน อาจจะมาจากข้อมูลนักเรียนสิบพฤศจิกาเอ่อสิบ สิบมิถุนายนนะที่เป็นจากเอ่อ ดี เอ็ม ซี นะครับ มีข้อมูลอยู่แล้ว เป็นเบื้องต้นก็คือเลขประจำตัวนักเรียนที่นักเรียนอะไรพวกนี้นะครับ เราต้องการเอามาทำแบบฟอร์มสำหรับเก็บน้ำหนักส่วนสูง คำนวณดัชนี บี เอ็ม ไอ หรือว่าเอาไปเก็บข้อมูลการเยี่ยมบ้าน หรือสารสนเทศอื่นๆนะครับ ทีนี้เราก็อัปโหลดข้อมูลเนี่ยขึ้นไปในชีต เสร็จแล้วก็มาออกแบบหน้ากากหรือว่า front-end เนี่ยจากจาก Canva เนี่ยเชื่อมไปหาฐานข้อมูลนั้นนะครับอันนั้นก็คืออีกแบบหนึ่งเดี๋ยวจะมีขั้นตอนการทำอยู่ ค่อนข้างจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ เพิ่มขึ้นนิดหน่อยอ่าทีนี้มาแล้วนะครับมาแล้ว อ่าอันนี้มาแล้วนะครับอันนี้แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียว ก็โผล่มาแล้วนะตอบแล้วกี่คนยังไม่ตอบกี่คนชายกี่คนหญิงกี่คนอันนี้ กลุ่มโรงเรียนกขคนะครับรายชื่อผู้ยังไม่ตอบ อ่าทีนี้ เราต้องการให้รายชื่อผู้ยังไม่ตอบมาโผล่ด้านนี้แล้วก็ผู้ที่ตอบแล้วย้ายมาด้านนี้นะครับ อันนี้พอมัน ทำเสร็จจะเสร็จนะครับสังเกตดูในฟอร์มนี้มันก็จะมี ข้อมูล นะครับ แล้วก็ในส่วนของ พิมพ์รายงานแล้วก็กรอกข้อมูลแล้วก็ เนี่ยหน้าสรุปนะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้เราอยู่เวอร์ชันหนึ่งนะครับพอดูแล้วมันยังไม่โชว์รายชื่อผู้ที่ยังไม่ตอบเราก็พิมพ์บอกมัน อ่าพิมพ์บอกนะครับแก้ได้ แสดงรายชื่อ ผู้ที่ ยังไม่ตอบ ยังไม่กรอกข้อมูลอ่า ด้าน ซ้าย มือ ล่าง โอเคครับอ่าทีนี้ enter มันก็จะคิดอยู่สักพักเดี๋ยวมันก็จะจัดการนะครับ สร้างโค้ดใหม่ขึ้นมา แบบฟอร์มเนี่ยมันออกมาแบบสวยงามเลยนะครับสวยงามเลยเราสามารถ งามกว่าที่เรา ทำเองนะง่ายๆ อ่าโอเค แสดงลำดับชัดหนึ่งสองสามแถบสีส้มในขณะนี้นะอ่าโอเคลองดูเขาบอกให้ลองกรอกดูสักคนอ่ะ ผมกรอกข้อมูลดูนะครับ สังกัดกลุ่มเรียนกชื่อโรงเรียน คะแนนที่ปีที่เริ่มบรรจุอ่าอันนี้ย้อนไปลองดูนะ ย้อนเป็นคศได้เนี่ย สมมุติแล้วกันนะอันนี้ ก็พิมพ์เข้าไปอ้าว บันทึก อ่ามันก็จะแจ้งว่าบันทึกสำเร็จ อ่ามันก็จะโผล่รายชื่อมานะครับก็คือคนที่ยังไม่ตอบก็อยู่ด้าน ด้านซ้ายคนที่ตอบแล้วก็อยู่ด้านขวานะครับ คนแรกมาแล้วนะครับก็คืออารีมานะ อารีมานะนะครับมาแล้วเสร็จสิ้นแล้วนะครับตรงนี้ทีนี้ ทีนี้เราไปกรอกคนต่อไปนะครับกรอกคนต่อไปเราคลิกดูดิ อารีมานะต้องหายไปนะอ่าเห็นไหมครับ รายชื่อก็จะ หายไปแล้วคนที่หนึ่งที่กรอกไปแล้วนะครับอ่านี่คนที่สองลองดู ครับเลือกกลุ่มเรียนขอที่โรงเรียน วันเดือนปีที่เริ่มบรรจุคติพจน์อะไรพวกนี้นะครับ เสร็จแล้วบันทึกข้อมูลนะครับอ๋อคำนำหน้าชื่อเห็นไหมครับมันจะเช็คให้หมด ตรงไหนที่ยังไม่กรอก อ่ามันก็จะบอกเลยกลุ่มโรงเรียนก็กี่คนที่แจ้งมากลุ่มเรียนขอกี่คนและกลุ่มโรงเรียนคอยังไม่กรอกนะครับ อ่าลองดูอีกสักคนนึงนะครับ อ่าลองดูนางสาวบ้างอ่าเห็นไหมครับคนไหนที่กรอกมาแล้ว ใน drop down ตรงนี้มันก็จะลดลงนะครับ ลดลง อันนี้ถ้าสมมติว่าเรามีหนึ่งร้อยสิบห้าโรงโรงที่กรอกมาแล้วมันก็จะหายไปหายไปหายไปนะครับ อ่าทีนี้ก็ตำแหน่ง สมมตินะครับ ที่โรงเรียน อ่าโอเควันเดือนปีที่บรรจุ นะครับพิมพ์เข้าไปแล้วก็บันทึกข้อมูล อ่าเห็นไหมครับ การทำแบบนี้หนึ่งผู้ที่ส่งคำตอบมันก็จะรู้นะครับ ว่าตัวเองนี้ตอบแล้วมันก็จะย้ายมาอยู่ฝั่งผู้ตอบ ไอ้อีกยังไม่ตอบเรื่องกี่โรงตรงนี้มันก็จะโผล่มานะครับเรียงมาแล้วก็กลุ่มนี้ก็จะแยกให้เลยว่ากลุ่มโรงเรียนไหนสมมติมีเก้ากลุ่มก็กลุ่มไหนที่รายงานครบแล้วกลุ่มไหนที่ยังไม่ครบ แล้วก็จำนวนผู้ตอบเนี่ย ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็ยังไม่ตอบเท่าไหร่แยกชายกี่คนหญิงกี่คนทำให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ เอ่อของฟอร์มนะครับที่สร้างจาก Canva อ่าทีนี้เรามาดูตัวรายงานในส่วนของรายงานนะครับรายงาน คลิกพิมพ์รายงานเห็นไหมครับอะไรเกิดขึ้น มีให้ครบเลยเนี่ยรายละเอียด นะครับ รายงานก็พิมพ์ปุ๊บก็ออกได้เลยนะครับอันนี้ก็พิมพ์ อ่าทีนี้ถ้าเรา เราจะเอาข้อมูลแบบ Excel ไปแก้เองได้ไหมออยู่ในส่วนนี้นะครับ อยู่ในส่วนนี้ จะมีคำว่าข้อมูลอยู่นะครับข้อมูลแล้วก็คลิกเลือกข้อมูลนะครับ มันก็จะพาเข้าไปสู่ Canva Sheet นะครับ มันก็คล้ายๆ Excel คล้ายๆ Google Sheet นะครับ ก็คือโผล่มาอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราต้องการนำชีตเนี่ยไปแก้ใน Excel เพิ่มเติมนะครับ เราก็คลิกที่แชร์ เสร็จแล้วเลือกดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลด เอาใหม่นะ คลิกที่แชร์ เลือกดาวน์โหลดนะ แชร์ เลือกดาวน์โหลด นี่ดาวน์โหลดตรงนี้เลือกเป็นอะไรนะครับ มันก็จะมี เอ็ก แอล เอส เอ็กซ์ ก็คือนามสกุลของ Excel ดาวน์โหลดเป็น พี ดี เอฟ เราโหลดเป็นภาพนะครับ เจ พี จี พี เอ็น จี หรือว่า ซี เอส วี นะครับ เอาเป็น Excel นะ เอ็ก แอล X เอ็ก แอล เอ็ก แอล เอ็ก แอล เอส เอ็กซ์ นะครับ อ่ะ ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเป็น Excel มาก็จะโผล่อย่างเงี้ยนะครับพอคลิกก็จะพาเข้าสู่ Excel เลยนะครับ Microsoft Excel นี่เราก็สามารถแก้อะไรได้ปกติ อันนี้ก็คือในส่วนของนำข้อมูลลงมาใช้นะครับทีนี้ในส่วนของเสร็จนะครับกระบวนการนี้เนี่ยกระบวนการนี้เสร็จ ทีนี้เราจะเอาแบบฟอร์มนี้นะครับ ไปให้คนอื่นใช้อย่างไรนะครับ ใช้อย่างไรก็อยู่ในเผยแพร่เนี่ยอยู่ที่เผยแพร่ตรงนี้นะครับไอ้ตรงนี้มันจะมีสองส่วนอ่ะสังเกตดูตรงนี้ ผมอธิบายตรงนี้นิดนึง คือแสดงโค้ดก็หมายความว่าคลิกสลับมันจะเป็นโค้ด เอช ที เอ็ม แอล เอช ที เอ็ม แอล นะครับ อยู่ข้างในเนี่ยแล้วคลิกสลับไปอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นโหมดกราฟิกแบบนี้นะอ่ามันจะมีปุ่มใกล้ๆใช้งานดีไซน์ อันนี้ก็เอาไปทำทำอะไรทำคู่มือทำ present ได้เลยเนี่ยเอาเอาตัวเนี้ยไปทำ present ไปทำคู่มือไปทำไว้บอร์ดสำหรับสอนนะครับทำ present อันนี้เดี๋ยวก็แนะนำอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะยาวเกินอ่ะทีนี้คลิกที่เผยแพร่นะครับอ่าพอเผยแพร่นะครับ มันก็จะมีรายละเอียดที่อยู่เว็บไซต์ตรงนี้ให้ แล้วก็การตั้งค่าตรงนี้นะครับ ระบบอันนี้อันนี้โอเคดำเนินการเผยแพร่นะครับ ระบบข้อมูลผู้เกษียณหกเก้าอันนี้เวลาเวลาเวลาไปแสดงเวลาเปิดหน้าจอหน้าต่าง มันก็จะมาโผล่อยู่ด้านบนเนี้ยนะครับบริเวณนี้ก็ระบบข้อมูลผู้เกษียณหกเก้านะครับมาดำเนินการต่อเพื่อเผยแพร่ เสร็จแล้วก็เผยแพร่ก็คอยสักแป๊บหนึ่งนะเนี่ยกำลังเตรียมข้อมูลเว็บไซต์ของคุณนะครับอ่ามีจุดพลุสองข้างแสดงว่าผ่านแล้ว ทีนี้เราก็คัดลอกไอ้ตัวเนี้ยนะครับ เอาไปส่ง เอาไปส่งให้เพื่อน เอาไปทำ คิว อาร์ code เอาไปทำอะไรก็ว่ากันไป นะครับ เอาไปแปลงเป็น คิว อาร์ code ตัวที่ผมเคยให้นะครับ แล้วก็พอส่องปุ๊บมันก็จะวิ่งมา วิ่งมาที่ตรงนี้เลยนะครับ วิ่งมาอย่างนี้เลย เนี่ย อันที่ผมอธิบายเมื่อกี้เห็นไหมครับ ระบบข้อมูลผู้เกษียณ เนี่ย มันจะมาโผล่อยู่ด้านบนเนี่ยเมื่อกี้ อ่า ทีนี้ก็เข้ามา มันก็เป็นหน้าต่างอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือบุคคลทั่วไปที่ก็มาใช้งาน เวลากรอกข้อมูลเขาก็กรอก เวลาดูผลสรุปก็สามารถดูได้ ถ้าจะพิมพ์ก็สามารถพิมพ์ได้ นะครับ อ่า ทีนี้คนที่เป็นเจ้าของก็สามารถเข้าไปดูใน Canva นะครับ อันนี้ก็เผยแพร่มาแล้วนะครับ ก็หมายความว่าเอาลิงก์เนี่ยแจกไปที่ ที่ผู้ที่รับนะครับ แล้วก็สามารถเอาไป ให้เขากรอกแบบสอบถามทำอะไรมาได้นะครับ มันก็จะง่ายในการ สรุป รวมแล้วก็ทำแบบสอบถามแบบง่ายๆ ก็ขอ หวังว่าคงเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์นะครับ ได้เอาไปใช้งานนะครับ สำหรับครูที่ต้องการเอาไปทำแบบ เอ่อเช็คเวลาละหมาด เช็คเวลา การรับประทานอาหาร น้ำหนักส่วนสูงอะไรพวกนี้สามารถ ใช้ Canva ในการช่วยออกแบบ แล้วใช้ฐานข้อมูล จาก ดี เอ็ม ซี เดิมที่มีอยู่แล้วนะครับ และเอารายชื่อนักเรียนมา เรียงด้านนี้ แล้วก็อันไหนที่เราสำรวจไปแล้วก็อาจจะฟังด้านนี้ อันนี้ก็คือเป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆนะครับ หวังว่าคงจะเกิดประโยชน์สำหรับครู สวัสดีครับ